เฮ้ยตูดกระดกเลยอ่ะคันเนี้ย
แต่ยี่สกยังไม่ค่อยได้เจอยังมีสวายแล้วก็มีตะโกกตะโกกเนี่ยโลอัพอยู่แล้ว
ปลานิลนี่เล็กๆไปเลยใช่ไหม
ใช่ที่หนูตีไกลกันเพื่อจะเอาปลาใหญ่ถ้าจะเอาปลานิลนะข้างนอกอย่างนี้กินแล้ว
ไม่ยอมกันที่ไหนล่ะ
นี่คนเพิ่งหัดเยอะข้อมือมันยังไม่แข็งแรงก็ต้องฝึกปลาเล็กๆไปก่อน
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
เฮ้ยหนักเหรอเอาแน่
บอกแล้วตะโก
หวานหอยปันแล้ววันเนี้ย ไงครับไงครับใหญ่ไหมครับตัวนี้
เฮ้ยมันวนๆอ่ะ
มั่นใจไหมครับ
ปลานิลเหรอ1 2 3เกือบโลอ่ะ
8.5 ขีดครับ เอาละอันดับหนึ่งครับคนเดียวเลยวันนี้ เดี๋ยวลองดู
นี่ช่างตัวนี้ด้วยช่างตัวนี้ด้วย
ตัวนี้มั่งช่างเหรอ
เตือนไม่ได้หนักเลย
ละมุนวันนี้
สวัสดี FC ก่อน
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ FC นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
อันนี้เหยื่ออะไร พอดีเราได้วัตถุดิบมาใหม่
ใช่ค่ะ
มันเป็นแบบเหมือนเป็นโดนัทน้ำตาลแล้วก็เป็นเค้กนิ่มๆอ่ะกลิ่นเผือกแล้วก็ปั่นรวมกับเผือกแดงจินดามณีไปอีกวันนี้คือเหยื่อหอมมัน น่าจะอร่อยเลยแหละเพราะมันเป็นอาหารของคนน่ะ
ใช่
เป็นโดนัทที่มีน้ำตาลอะไรเงี้ย
เคลือบ
แล้วมีเนยมีอะไรเยอะมากนะแล้วก็ที่เนี่ยมันมีปลา
ที่ชอบกินของ
ปลาตะโก กระมังเนี่ยเข้าทางเลยเดี๋ยวเราลองหาผลงานกันก่อนหน้านี้เรามาสปิวเราก็ได้แค่ริมปลานิลปลาแก้มช้ำ
แต่มีปลาใหญ่ขึ้นอยู่ข้างนอก
ใช่เดี๋ยวเราตีไกลหน่อยวันนี้5คัน
ค่ะ
แล้วก็แข่งกันสักหน่อยดีกว่าแข่งกันขิงกันวันนี้เราเอากิโลมาด้วย
ได้ค่ะ
แข่งกันใครได้ปลาใหญ่สุดชนะดีกว่าไป
โอเค
นี่
เอาละครับตอนนี้แย่งพื้นที่กันแล้วครับหมิวใช้เบอร์อะไรกัน
ใช้เบอร์7ค่ะ
ปันนะ
เบอร์7เหมือนกันครับ
เอาปลาก่อนนะ
แกะใหม่
นี่เหยื่อคาไต เหยื่อใหญ่ปลาใหญ่พี่
ยังกับกระท้อนเลยอ่ะ
ลูกท้อน
ส่วนหมิวเป็นละมุด โอ้โห
นี่ก็กิน
เฮ้ยปันโดนเอ้าเดี๋ยว
นี่ยังอยู่เลย
ชิงหลิวก็กิน ปัน จะเอาอันไหนก่อน
อันนี้ก่อนพี่ อู้หลุดไปแล้ว
เมานี่ก่อนเมานี่ก่อนเร็วๆทุนจมมาแล้วเร็วเร็วเร็ว ขึ้นมาแล้วอยู่ไหมโอ้โหหมอตะกลับครับ เอาละครับอันดับหนึ่งตอนนี้ ไม่มีเหลือเล
โอ้ไม่เหลืออะไรเลย
ย
ต้องโชว์
สวยจบแล้ว เอาตัวเล็กขึ้นมา
หิว
เป็นเกมเล็กๆระหว่างรอนะฮะ หมอตะกลับ
จิ๋วเลยใส่
ตกไปชูชีได้
ตัวให้แม่
เฮ้ยคันนี้คันใหญ่ ดึงแรงเลย เก็บสายวัดโอ้ยตึงดีด้วย ตึงดีด้วย อยู่ข้างปือ
ปานินมั้งพี่มันขึ้นเร็ว
เก็บสายมาย้อนมาย้อนมาเร็ว
ปานินแต่แบบใหญ่
มันบอกน่าจะเป็นปลานิล
แต่ไม่ขึ้น
ค่อยๆเดี๋ยวปากฉีก
แต่แบบหนัก
ยังไงครับฝั่งนี้ครับยังไงครับ
เลือกหมายพี่ผม
ปลาอะไรเห็นยัง
นี่แหละพี่แต่มากดดี
ปลานิลแต่แรงดีจัด
ไม่ยอมไม่ง่ายนะ
เก็บสายสั้นๆมายกมาเลย
ครับยกสวิง
โอ้โหยกสวิงอุ้ยสายสวยว่ามีอีกอัน
เอ้ย ยกขึ้นเลย
นี่ครับปลานิลเดี๋ยวลองชั่งดู
ครับ
คิดว่ากี่ขีดตัวนี้ เดาดูดิ
5 ขีด
โอ้ย พี่ว่าน่าจะเกินว่ะ
1 2 3เกือบโลอ่ะ
8 ขีดครึ่งครับ เอาละอันดับหนึ่งครับคนเดียวเลยวันนี้ เดี๋ยวลองดู
นี่ช่างตัวนี้ด้วยช่างตัวนี้ด้วย
ตัวนี้มั่งช่างเหรอ
เดินไม่ได้น้ำหนักด้วย
ไงครับเขาไปแล้วครับ8 ขีดครึ่ง
ปลานิลวันนั้นเพิ่งตกไปนี่แงกแงกสองคน
ใช้นี้ไหม
ไส้นี้ แล้วใหญ่แบบนี้
นั่น แล้วเราจะเอาปลาอะไรมาสู้เขาครับ
จีน
ปลาจีนนี่สตาร์ทเท่าไหร่
โอ้โห 2-3 โล
แล้วอะไรอีก
ก็ยี่สกแต่ยี่สกยังไม่ค่อยได้เจอยังมีสวายแล้วก็มีตะโกกตะโกกเนี่ยโลอัพอยู่แล้ว
ปลานิลนี่เล็กๆไปเลยใช่ไหม
ใช่ที่หนูตีไกลกันถ้าจะเอาปลาใหญ่ถ้าจะเอาปลานิลน่ะข้างหน้าอย่างนี้กินแล้ว
ไม่ยอมกันที่ไหนล่ะ
นี่คนเพิ่งหัดเยอะข้อมือมันยังไม่แข็งแรงก็ต้องฝึกปลาเล็กๆไปก่อน
โอ้ยไอ้ปันอีกแล้ว ไม่ได้พักเลย นี่เพิ่งตีป่ะ
อันนี้เพิ่งตีไม่นาน
โอ้โหเพิ่งตี
วันนี้อีกแล้ว
พี่หมิวบอกเอาปลานิลให้ปันตกให้หมดฝูงก่อน
เราแบบพี่
ไอ้ตัวเนี้ยไม่ต้องชั่งหรอกน่าจะเล็กกว่าตัวเมื่อกี้
หน้าเล็กเล็กกว่า
เราชั่งเฉพาะใหญ่ๆทิ้งทำไมอ่ะเก็บไปทำอาหาร
ตัวนี้ทิ้งไว้
นั่งไม่ติดแล้วครับ เดินวนไปวนมาแล้วครับ
แกล้งแบบไม่สนใจมัน
โอเค
A few moments later.
ปลากินหมิวสองคันซ้อนเลยครับ วัดได้แต่หมุนไม่ได้
ใช่ป่ะสวย
ต้องช่วยกันต้องช่วยกันระวังปากฉีกบัสใจเย็น
ปลานิลปลาเล็กแน่เลยแป๊บนึงว่ะ
อันนี้กินคันหมิวสองคันซ้อนเลยอ่ะ เฮ้ยแต่ไม่ขึ้นน้ำนะถ้าปลานิลต้องขึ้นน้ำแล้วนะ เนี่ยย้อนมา 2ตัวเลยฝูงเดียวกันปลาตะเพียนฝั่งนู้น
เฮ้ยร้อนร้อนร้อน
อันนี้ก็ตะ
โอ้ยระวัง
กระมัง
สองตัวบ้านระวัง
โอ้แล้วไซส์สวยทั้งนั้นเลยว่ะ
นี่
ตีข้างกันป่ะ
สี่ข้าง
นี่ครับ เดี๋ยวลองคัดไซส์ใหญ่ที่สุดเอาไปชั่งน่าจะเป็นตัวนี้ไหม
ไม่น่าจะถึง
ไม่ถึงแต่ว่าเราขึ้นเป็นที่2ไง
อ๋อ
รับเป็นเหรียญเงินไป
ได้ประมาณ5 ขีดถึงไหมเนี่ย
ไม่รู้ลองไปดูไปเท่าไหร่เอา
โอ้ย
ยัง
ปล่อย โอ้โห
5 ขีดครึ่ง โอเค เป็นที่สอง
เกินได้ ตกเรือไม่ชนะเลยมั้ง
ชนะอยู่9 ขีด ถือว่าปลากินดีไหมหมิว
ใช่ค่ะ
คือเหยื่อมันมันมากนะครับแล้วก็ปลาถือว่ากินดีๆกันเลยเราเอาคันมาทั้งหมดเนี่ย5 คัน ตอนเนี้ยวางไว้เนี่ยก็กำลังตอดแล้วก็เนี่ยที่เหลือเนี่ยรอปั้นเหยื่อหมดเลยนะ4 คันเนี่ย คือแบบไวจัดนะฮะ
ไอชอบ
แต่ได้ข่าวว่าวันนี้ปลาใหญ่มันไม่เข้าเนี่ยมันบอกมา
อืม แล้ว
ผมวิดีโอคอลกับมันแล้วพี่มันบอกว่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
อ๋อ
รอท้ายๆคลิปพี่
เฮ้ยตูดกระดกเลยอ่ะคันเนี้ย
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
เฮ้ยหนักเหรอเอาแน่
บอกแล้วตะโก
หวานหอยปันแล้ววันเนี้ย ไงครับไงครับใหญ่ไหมครับตัวนี้
เฮ้ยมันวนๆอ่ะ
มั่นใจไหมครับ
ปนินเหรอ นิน นินเล็ก
คิดไปเอง
โอ้ ตัวกันเนี่ย
เออ
ทำไม
ยังชั่งไม่ได้นะไอตัวแรกใหญ่กว่า
เฮ้ยลองชั่งดู มองไม่เห็น
ไม่ก็ไป
อันนี้ตีแบบเอ้ย หนีฝูงปลานิลนะฮะใช่ไหม
นั่นแหละ
แต่ก็ยังเจออยู่ไหม
น่าจะไปเจอกันอยู่มั้ง
ถ้าขึ้นน้ำเลยนี่ก็ส่วนใหญ่เป็นปลานิลนะ
แต่ถ้าย้อนไวๆก็ไปเลย
ถ้ากดไม่ขึ้นสักที อันนั้นมีลุ้นหลายอย่าง
ยกดิ
กดสวยด้วยเฮ้ย
มาคนละครึ่งนะ
เฮ้ยมันมาย้อนมันย้อน
ย้อนไวย้อนไวเก็บให้ทันเก็บให้ทัน
เฮ้ยรถตะเพียนอุ้ย
หลอกหลุดเหรอ
เฮ้ย
หมุนได้เปล่า
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
หมุนแล้วหมุนอ่ะ
เฮ้ย
เกี่ยว
มีไซส์
ว้า
กระมังกระมังมีลุ้นมีลุ้นใหญ่อยู่
ใหญ่ ยกเลยยกเลย
โอ
อุ้ย
้ เฮ้ย
นิ้วแซงแล้ว
มีลุ้นไหมเดี๋ยวลองไปดูครับ ตีไก่ปะ
อ๋อพี่หมิวตีให้อะพี่
อ๋อตรงนู้นเหรอ โอเค
ไกลตัวเนี้ย ทำไม่ดีนะ
ตอนนี้อันดับหนึ่งคือปัน8 ขีดครึ่งถ้าบาส9 ขีดเป็นไง
ปลาเป็นใหญ่ของหนูอยู่แล้ว
ขึ้นหัวแถว
คือมันกินตัวเดียวมันได้ใหญ่เลยอ่ะ
ไอหมิวลังท้าย ถ้าเป็นพี่พี่ออกจากแก๊งไม่กล้าสู้หน้าคนละ
เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพ
เหลืออีก3 นาที
ฮะเนี่ยว่าแล้ว กรรมการขี้โกงอะเนี่ย
<laughs> ขี้โกงอะไร มาลุ้นกันครับตัวนี้
โลครึ่ง
ไม่ถึงหรอก หลุด8 ขีดครึ่งให้ได้ก่อนแล้วกันไป
หัวบาท7 6 7
โอ้โห
เฮ้ย
ตีกลับ
หัวว่า
ปล่อยเลย ต่อยหน่อย7 6 ขีด
เจ๊ว่ะ
หาใหม่หาใหม่
เยอะกว่าเจ๊ขีดหนึ่ง
เอ้าก็ใหญ่กว่าของหมิวนี่หว่า
ใหญ่กว่า
หมิวอันดับ3แล้วโดนเตะ
อย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจ
โอ้โหเป๋ไปหาใครแล้ววะเนี่ย
ขอให้ปลา
มันตกปลายังไงมันหันหลังให้คันเบ็ด ติดแต่โทรศัพท์
จับ
เอาละครับ ปันปัน หนักไหม โอ้ย ปันเอาไปกินหรือเปล่าเนี่ยคลิปนี้ จะพระเอกเลยใช่ไหม
ป
ของปันนี่หนึ่งแล้ว
นินจิ๋วแรงมันดีเสร็จ ก็น่าใส่เนื้อที่เพิ่งดึง
ปลาที่เราคาดหวังยังไม่เข้าฮะอันนี้เฝ้ากันประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับ สะสมปลานิลไป
<laughs> เอาไปทอดได้
โอ้โห
ยังไงดี
รอเพลง ทำไม
อันดับ3จะสู้ต่อไหมหรือยังไง
พอแล้ว
อะ
ก็ไปนอนแล้ว
อ่ะพูดคำเดียวว่ายอม
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
ยอม ยอมสองคนนั้น
ไม่ยอม
อ้าว แล้วบอกว่าไม่ไหวแล้วจะกลับไปแล้ว ยังไง
ก็ไปพักผ่อน
กลับไปพักผ่อนเท่ากับยอมวันนี้เป็นที่3
ไม่
หนูแพ้เด็ก
งั้นต่องั้นต่องั้นต่อ
คนอื่นครับ
งั้นต่อ
โอเคต่ออีกเท่าไหร่กำหนดเวลามา
3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมงโอเครู้เรื่อง โอเคนะ
โอเค
โอเค
เดี๋ยววันหน้าค่อยมาแก้แค้นใหม่ วันนี้กลับก่อน เดี๋ยวไปราชบุรี
เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
ไปหาหนุ่มๆใช่
ไปหาหนุ่มๆที่ราชบุรี ไอคนที่ชื่ออาร์ตป่ะ
นัดหนุ่มราชบุรีไว้
<laughs> อ่ะโอเคก็วันนี้ลุยกันมาประมาณ 3-4 ชั่วโมงช่วงแรกปลากินดีมากนะครับแต่ว่าหลังๆเหมือนพาฝูงแตกไปแล้วนะครับ
ใช่
ก็เงียบเลย
ปลาใหญ่ไม่เข้าเลยหนูจะเอาไปไอ้นี่ตะโก้
ไม่เจอสักตัวไม่มีปลาใหญ่ขึ้นน้ำนะครับวันนี้ปลาใหญ่สุดก็เป็นของเจ้าปัน
มันไม่มา
ลองลงมาเป็นของเจ้าบาส
วานต้องแค่ให้หนูครึ่งหนึ่งอ่ะ
กี่ขีดนะบาส
6
6 ขีดแล้วก็
5 ขีด
สุดท้ายหมิวเท่าไหร่
5
5 ขีดโอ้โหหลังท้ายเฉยเลยก็ไม่ต้องเสียใจไปเดี๋ยวรับเหรียญทองแดงไปเป็นเหรียญสลึง ส่วนบาสรับเหรียญเงิน ส่วนเจ้าปันรับเหรียญทองเป็นช็อกโกแลตไป ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผลงานวันนี้เราใช้ หัวเชื้อ
เพื่อ
ผงเผือกแดงนะครับจินดามณีเหยื่อหอมมากหอมจนฝูงแตกหรือตกจนหมดแล้วก็ไม่รู้นะ นี่เอ้ยอุ้ยหนักเหมือนกันนะ เนี่ย เป็น10เหมือนกัน โอเคคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย